เพิ่นงามเพิ่นเลิกเพิ่นหนา
จ้าเพิ่นหนา
ก็เลยเฮาก็เลยนำเพิ่นเข้ามาประจำการ
แม่นมักความงามความสวยของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวให้พี่บงแนะนำครับแม่นี่ซื้อยังครับพี่บงครับ
แม่นี่แม่พูนทรัพย์จ้ะ
แม่พูนทรัพย์ครับผมโอ้งามแฮง
แม่พูนทรัพย์ เพิ่นเป็นลูกของเจ้า500,000
ครับ
ซื้อมาแต่แม่สาว
โอ้ประมาณ7 ปีนะครับเนาะ
จ้ะ
ลูกสามในท้องก็พอได้ครับ
อยู่ในท้องนี่เป็นเก้าเจริญจ้ะ
เขาเจริญจักเดือนแล้วครับพี่
คลอดเดือนนี้
โอ้ใกล้จะคลอดแล้วตัวนี้
เตรียมแล้วเพราะว่า
<laughs> ใกล้แล้วทองย้อน
น้ำเริ่มไหลเริ่มเดินแล้ว
โอ้พ่อได้ครับนี่ครับ
ลูกสร้างอุดรจ้ะพ่อสร้างอุดร
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับที่เด็ดไฮไลท์เลยครับ <laughs> แต่ว่าจะไว้เป็น
ว่า
พ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
จ้าว่าสิเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกล่ะแต่คันมีผู้มักชื่นชอบอยากไปเป็นพ่อพันธุ์กับแบ่งคือเก่าล่ะ
โอ้ป้าเบิ่งครับ แดงคือเก่าครับบ่ได้ปิดกันพี่น้องเขาเนาะ
บ่ได้ปิดกันดอก
ครับ
1 ปี
โอ้
เต็มเดือนวันที่15 ปี1เดือนวันที่15ที่จะถึง
ครับ ส่วนสูงเพิ่นในวัดบ่ครับลายไปไหนครับ
วัดได้วัดว่ามัน140ล่ะตอนที่วัดนะ140
โอ้ ถือว่าความสูงเนี่ยเพิ่นเกินเกณฑ์มาตรฐานได้นะครับ
จ้า ไป คุณ
หลังจากที่เข้าเปิดราคาแล้วครับพี่น้องครับทีนี้ก็เปิดฟาร์มชมครับ ชัชวาลฟาร์มควายงามนะครับพี่น้องครับ ทีนี้ก็โอ้งามแห้งครับแม่เขาแม่รักเข้าครับ ครับทีนี้เดี๋ยวให้พี่บงแนะนำครับแม่นี่ซื้อยังครับพี่บงครับ
แม่นี่แม่พูนทรัพย์จ้ะ
แม่พูนทรัพย์ครับผมโอ้งามแห้ง
แม่พูนทรัพย์ เพิ่นเป็นลูกของเจ้า500,000
ครับ ทายาท500,000ครับอายุเพิ่นลายไปได้ครับพี่
เพิ่นจักปีแล้วเฮ้ได้ลูกนี่ที่3ในท้องเนี่ย ซื้อมาแต่แม่สาว
โอ้ประมาณ7 ปีนะครับเนาะ
จ้ะ
ลูกสามในท้องก็พอได้ครับ
อยู่ในท้องนี่เป็นเก้าเจริญจ้ะ
เขาเจริญจักเดือนแล้วครับพี่
คลอดเดือนนี้
โอ้ใกล้จะคลอดแล้วตัวนี้ <laughs> ใกล้แล้วทองย้อน
เตรียมแล้วเพราะว่า น้ำเริ่มไหลเริ่มเดินแล้ว
โอ้ ครับ
ที่หมอลงไว้ให้วันที่7กันยาแต่ว่าเพิ
ใกล้แล้ว อ๋อ่
นทับวันที่27 แต่ว่าหมอเพิ่นลงให้คลอดวันที่7ก็อยู่ประมาณเดือนนี้ละสิคลอดในเดือนนี้ละ
ครับ ครับ ครับผม ครับส้นสูงเมื่อไรไปได้ครับ
แม่นี่สูง146จ้ะ
โอ้ โอ้สูงใหญ่ยาวเดี๋ยวให้พี่บงแนะนำพี่น้องนะครับว่าความงามเพิ่นครับพี่บงครับมักจังไดครับ
ก็ แม่นี่มักเพิ่นกับ หน้าสวย โหนกหน้าโหนกสวย หางยาวอ้างดี
ครับ
ขาดี
แข้งขาอ่างหน้าสวยนะครับเนาะ
เออก็เพิ่นมีความสูงนำ
หน้าคมได้ความสูงพร้อม
หน้าคมดีหน้าสวยแม่นี่งาม
ครับ
ทรงลูกพร้อม
ส่งลูกเพิ่นบ่ครับฟังนั่นนะ
จ้า
โอ้เดี๋ยวพาไปเบิ่งทายาท
ลูกสาวเพิ่นลูกสาวตัวที่สองเพิ่น
ลูกสาวตัวที่สอง
เป็นลูกสร้างอุดร
แต่ว่าเห็นว่ามีพี่น้องเขาจับจองแล้วมั้งครับเนาะ
แบ่ เพิ่นแบ่งไปแล้วละ
โอ้
แบ่งไปแล้ว
จักเดือนกันนะครับพี่ลูก
ปีหนึ่งจ้ะเพิ่งได
วัย1 ปี
้
โอ้ครับพี่น้องครับหน้าตา
ปี
คมขนาดเลยแข้ง
หน้าได้แม่หน้าสวยได้แม่
หน้าสวยได้แม่แข้งขาเพิ่นใหญ่นะครับสูงเนาะ
จ้าสูงขาสูง
ครับพี่น้องครับโอ้ ตัวนี้ <laughs> น่ากดไกล พี่น้องเขาจองแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
จ้าเพิ่นจองไปแล้ว
ครับติดจองได้เด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าอันนี้เขาถ่ายความงามนะครับถ่ายทายาท ของแม่ผู้ทรัพย์ให้พี่น้องเขารับชมก่อนนะครับนี่ครับ ถ่ายหนาดีครับลึกครับ นม ใหญ่นมสวยครับแม่นี่ครับใจลูกดีเลี้ยงลูกเก่งนะครับแม่นี่เนาะ
จ้า
เนี่ยครับรอหลุนเลยนะครับ
ท้องใหญ่คักแล้ว
ทองใหญ่คัก
เตรียมคลอดแล้ว
เนี่ยครับเบื้องหน้าตาเพิ่น
หน้างามแม่นี่หน้าสวยน
หน้าสวยสวยครับ หน้าสวยว่าเป็นหน้านางงามไหมครับหน้าสวยขนาดเลย
กหน้าดี หน้าทางดังคม
ครับแมนครับเขากับเขาสวยครับเขาเปิดดีเขาตกขั้นสอนงามเลย ครับควายงามตามตำราเลยครับพี่น้องแม่นี่ครับ ตามบรมทัศนีเลย นะครับ นะครับกีบเรียบแข้งขาสวยครับ ตอนนี้ไปเตือนพี่น้องเห็นคลิปชมคลิปแล้วเนี่ย เฮา แบ่งให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาต่อบ่ครับไปเตือนพี่น้องเห็นไปเตือนพี่น้องมักกันนะ
อันแม่นี่คันสิแบ่งกะมาคุยกันหน้าคอกกันจ้ะ มาส้มตัวจริงแล้วก็มาคุยกันหน้าคอก
อ๋อ ครับ
เรื่องราคา
ครับ
จ้ะ คันสนใจก็สิแบ่งให้คือเก่าล่ะ
แต่ว่า ครับ ถ้าสนใจถ้ามักอีหลีเนาะเฮาก็บ่ได้ปิด
จ้าคันมักสนใจว่าอยากแบ่งไปพัฒนาก็ แบ่งให้อยู่
ครับผม แต่ว่าราคาเนี่ยเฮาเน้นมาเบิ่งมาชมมาเบิ่งตัวจริงราคาก็ค่อยโทรมาก็ได้หลังไมค์ก็ได้
จ้า
นะครับเพราะว่าในใจนี่เฮาจะโชว์ความงามเนาะแล้วก็เฮาอยากได้ไว้เป็นแม่บล็อก
จ้า จ้า
นะครับไว้เป็นแม่คอแม่หลักเฮาอยู่ฟาร์มเฮานะครับถ้ามักอีหลีก็เฮาบ่ได้ปิดกันพี่น้องเฮานะครับ พร้อมที่จะให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาต่อคือกันนะครับ
แบ่งเบิดละ
แบ่งทุกตัวว่าซั่นครับ
จ้าแบ่งสุดตัว
ครับถ้าตัวใดยังบ่ติดจองคือพี่บงกับพี่ชัชวาลมาแบ่งทุกตัวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่ชัชวาลจูงย่างโชว์นะครับประเด็นครับออมได้รอบนะครับ โอ้งามแห้งหลายครับหน้าเพิ่นสวยไหมครับ
หน้าสวยโอ้บักพร้าวก็งามใหญ่ดี
บักพร้าวสวยงามครับ มันก็สิเป็นรุ่นฟันแท้3คู่นะครับเนาะ3คู่ขึ้นไปว่าอายุ
จ้า
นะครับตัวนี้ถ้ามีสนามเปิดนี่ย่างสนามนี่ <laughs> ได้ครับพี่น้องครับรุ่นใหญ่สุดเลยนี่ครับ นะครับแม่พูนซับ นะครับแข้งขาดีครับพี่น้องครับ โอเคครับผมเอาเพิ่นเข้าประจำการเลยนะครับ นี่ครับ ลูกสาวครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ
ได้ลูกสาว
ลูกสาวแข้งขาดี นะครับ
ให้แต่ลูกสาวแม่นี่
แต่ว่าตีจองแล้วนะครับ รอเพิ่นเติมเงินเติมหนังจักหน่อยครับตัวนี้แต่ว่าโยกแข้งหลาย <laughs> สูงแห้งหลายครับ สูงได้พอได้นี่เนาะ
กำลังยืดห่าง
ยืดได้เลยนะครับนี่ครับ อนาคตดีได้ตัวนี้ครับ ครับพี่น้องครับไปเทนี่เบิ้งแม่เขาแม่รักครับประจำการอยู่ฟาร์มเฮาชัชวาลฟาร์มครับ ตัวที่4ครับพี่บงแม่นี่ซื้อยังครับพี่บงครับ
แม่บัวเงินจ้า
แม่บัวเงินเล่าก่อนนะครับ
เราก่อของเพิ่นนี่บ่ฮู้จักคือกันมาจากควายฟาร์มเพิ่นล่ะซื้อมาจากฟาร์มใหญ่เพิ่น
ครับ ครับผม
แต่ว่าหั้ง บ่ได้ถามเพิ่นเนาะตั้งแต่สมัยตะกี้ซื้อมาโดนแล้วมันบ่ได้
ครับ
เน้นเหล่าเน้นก่อแหมก็เลยบ่ได้สอบถามเพิ่น
อ๋อคือเป็นว่าไงเป็นควายเราเก่าเราแก่ของ บ้านเฮาเนาะ
จ้า
เพิ่นงามเพิ่นเลิกเพิ่นหนา
จ้าเพิ่นหนา
ก็เลยเฮาก็เลยนำเพิ่นเข้ามาประจำการ
แม่นมักความงามความสวยของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ ครับผมตัวไหนแน่ครับพี่บงที่มักเพิ่นครับ
โอ้ยมักเบิดโตเบิดตนเพิ่นละแข้งขา
เบิดโตเบิดตนได้บ่ นี่บาโทนมักเล็บเพิ่นนี่ครับพี่บงอีกจุดหนึ่งครับ
มักขามักเล็บมักแข้งเพิ่นนี่ล่ะอ้างดี
นี่ครับ เล็บจิกเล็บงามเล็บกะลาขอบดีครับนี่ครับ
จ้า
เล็บสวยครับเล็บกระโปะ
กระเทิงเพิ่นแม่นี่เพิ่นส่งลูกดี
ครับทรงลูกดีพร้อมเด็ดขาดพร้อมบ่
ส่งลูกส่งลูกดีคักแม่นี่
ครับ ลูกที่ใดครับในท้องมันครับตอนนี้ได้ผสมไหมบ่
ในท้องนี่เพิ่งผสมไปนะบ่ค่อยได้อยู่นำเพิ่นเพิ่นเป็นสัตว์บ่ชัดเจนก็เลยจับสัตว์บ่ได้จักเที่ย
อ๋อครับผม
ก็เลย เพิ่งได้ทับ
ครับ เพิ่งได้ทับไปเนาะ
ไป จ้าตั้งในผ่านรอบ
ส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
แม่นี่ได้130โอ้146จ้ะ
140โอ้ <laughs> ความสูง146อะหายากแล้วครับพี่น้องครับ
146
แม่เขาแม่หลักเฮานะครับตอนนี้ นะครับ ถ่ายสวยครับตัวนี้ก็ได้ครับถ่ายสวยถ่ายหนาดี นะครับ
แข้งขาดีแม่นี่
แข้งขาดี แข้งขาดีครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเฮาเบิ่งทายาทเพิ่น นะครับแต่ว่าทายาทเนี่ยเป็นตัวผู้ตัวนี้บ่ครับทายาทเพิ่น
แม่น
เนี่ยครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ล่ะตัวผู้ พ่อว่าสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์
โอ้ป๊าดเบิ่งแข้งขา พ่อใดครับนี่ครับ
<laughs> ลูกสร้างอุดรจ้ะพ่อสร้างอุดร
โอ้ เนี่ยครับพี่น้องครับที่เด็ดไฮไลท์เลยครับ <laughs> แต่ว่าจะไว้เป็น
ว่า
พ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
จ้าว่าสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกล่ะแต่คันมีผู้มักชื่นชอบอยากไปเป็นพ่อพันธุ์ก็แบ่งคือเก่าล่ะ
โอ้ป๊าดเบิ่งครับ แดงคือเก่าครับบ่ได้ปิดกันพี่น้องเขาเนาะ
บ่ได้ปิดกั้นดอก
ครับ แต่ว่าในใจก็อยากได้ไปเป็น
จ้าในใจก็อยากได้เป็นพ่อพันธุ์หลัก
พ่อพันธุ์เนาะ วัย1 ปี
1 ปี
โอ้
เต็มเดือนวันที่15 ปี1เดือนวันที่15ที่จะถึง
ครับ ครับผม
มือนี้เท่าใดแล้ว14บ่
มื้อนี้13ครับมื้อนี้ครับ
13 จ้าได้ละซ้ำเดือนแล้วเนาะซ้ำปี1 เดือนแล้วล่ะ
โอ้โห ครับผม ส่วนสูงเพิ่นได้วัดบ่ครับหลายปานใดครับ
วัดได้วัดว่ามัน140ล่ะตอนที่วัดนะ140
โอ้ ถือว่าความสูงเนี่ยเพิ่นเกินเกณฑ์มาตรฐานได้นะครับ
จ้า
ปี140นี่ <laughs> ถือว่าหายากแล้ว นะครับ เนี่ยเขาเพิ่นเปิดดีคือกันครับตัวนี้ครับ
หน้าก็รออยู่
หน้าตาหล่อครับหน้าตาหล่อ เบิ่งท่าทางสิฮู้เชื่องดีครับพี่น้องครับ
ฮู้
โอ้หน้าตาน่าจะได้พ่อครับหน้า ทางดังคมดีครับดังโด่งๆ
ขาใหญ่ดี
ครับแต่ว่าเนี่ยครับ เห็นเทื่อแรกสะดุดตานี่คือขาเพิ่น บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ อนาคตไกลครับอนาคตไกล ในเรื่องของราคาเลยครับไปเทียบพี่น้องมักเนี่ย
อันมาคุยกันหน้าคอกนี่ล่ะจ้า
มาคุยกันแม่นบ่ เพราะว่าต้อง ขอโทษ FC ครับเพราะว่า เฮาบ่ได้แจ้งราคาผ่านสื่อเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าอันนี้บ่าวโทนจะชม จะถ่ายให้พี่น้องเฮาชมความงามมันก่อน
คันเห็นรูปเห็นโตเห็นนั่นมักคิดมักในใจแล้วก็มาส้มตัวจริงโลดมาคุยกันหน้าคอกเอาเรื่องราคา
ครับ ครับ เป็นราคาค่อยว่ากันเนาะครับมาเบิ่งมาชมตัวจริงหน้าคอกเลย
จ้า
นะครับแต่ว่าแม่เพิ่นนี่เฮาบ่ได้แบ่งเนาะ
จ้าบ่ได้แบ่งดอกแม่เพิ่นน่ะ
เฮาโชว์ ครับโชว์ความงามให้พี่น้องเฮารับชม
เอามาโซ่ซื่อ
ครับว่าเฮามีแม่เขาแม่รักแม่บอกที่ สุดยอดอีกฟาร์มหนึ่งครับแม่พันธุ์ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับที่จ่ายลูกได้ดี นะครับ ถือว่าเป็นต้นน้ำควายงามสู่พี่น้องเฮาหลายโตครับอยู่นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะเบิ่งถ่ายลูกชายเพิ่น
ถ่ายสวย
ตั้งชื่อไว้บ้างได้ครับตัวนี้ครับ
เอกอุดรจ้า
โอ้เจ้าเอกอุดรนะครับพี่น้องครับ
เอกอุดร
นี่ครับ ป้าตัวถ่ายดีถ่ายหนา
ถ่ายดีถ่ายดี ขามักขาเพิ่นขาใหญ่ดี
เนี่ยครับ กกหางใหญ่
ไข่ก็สวย
ไข่เสมอดีครับเป๊ะเลย นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเพิ่น โอ้ตัวนี้ย่างสนามนี่ ผมว่านี่ <laughs> น่าจะมีรางวัลนะครับ รอความใหญ่รออายุเพิ่นจักหน่อยนะครับนี่ครับเบิ่งหำเพิ่นหำเสมอดีขนาดเลย นะครับโอ้บ่าวโทนมักเด้พอพันธุ์ตัวนี้ แต่การพี่น้องเห็นคลิปนี่พี่น้อง FC บ่าวโทนนี่
เพิ่นน่ะเบิ่ง
น่าจะมักคือบ่าวโทนหลายคนนะครับเนี่ยครับ
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เนี่ยครับ เบิ่งโอ้โหเบิ่งครับพี่น้องครับ อนาคตดีครับอนาคตดีครับ จะได้กับฝากพี่น้องติดตามมันเจ้าเอกอุดรครับเจ้าเอกอุดร นะครับ พ่อเพิ่นก็เป็น ช้างอุดร
จ้าพ่อสร้างอุดร
นะครับแม่เพิ่นนี่ก็เป็นควายเราเก่าเฮา
จ้า
นะครับควายงาม นะครับตัวนี้ครับ เบิ่งอีกชัดๆครับพี่น้องครับเบิ่งแข้งขาเพิ่น ที่วงมาขาเพิ่นนี่ครับพี่น้อง มักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
เสมอดีควายผู้น้อยตัวนี้
เสมอดีแข็งแรงดีครับตรงเลยครับแม่นครับ
เสมอได้สัดได้ส่วน เป๊ะ
อ๋อควายปีหนึ่งบ่น่าเชื่อครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับตอนนี้อนาคตไกลครับฝากติดตามเพิ่นครับ นี่ครับ หน้าตาเพิ่นก็รอเด้อครับ เอาโอเคครับผม ครับพี่บงก่อนจบคลิปจบรายการเฮาฝากถึงฟาร์มเฮานะครับเผื่อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ควายไปพัฒนาเนาะครับฝากนะครับ
จ้ะ ถ้าเห็นคลิปแล้วก็สนใจก็มาชมตัวจริงหน้าคอกได้เลยจ้า หรือว่าสิโทรมาก่อนก็ได้
ครับ
จั่งใด เรื่องราคาก็มาคุยกันหน้าคอกมักตัวใดก็เปิดให้แบ่งให้เบิดซุตัวนั่นล่ะจ้า
ครับ
มาคุยกันต่อรองราคากันเอามักตัวใดสนใจตัวใดก็
ครับผม ครับเบอร์โทรเบอร์โทรพี่บงนะครับเบอร์โทรครับ
066 066 162 9528จ้า
ครับพิกัดบ้านเฮาก็อยู่ที่บ้าน
บ้านนิคมหนึ่งหรือว่าอีกซอย14ล่ะจ้ะบ้านนิคมหนึ่งตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเส้นออกหนองบัวลำภูเด้อจ้ะ
ครับ ครับไปบ่ถึกมาบ่ถึกก็ค่อยโทรหาก่อนเนาะ
จ้า
ครับสุดท้ายครับมื้อนี้บ่าวโทนคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะขอบคุณพี่บงหลายๆขอบคุณครับขอบคุณครับผม
อยู่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมีชัชวาลหลายๆครับพี่ขอบคุณครับ ที่อนุญาตให้เยี่ยมชมครับอัปเดตฟาร์มเฮาแม่พันธุ์แล้วก็ทีมขั้นมื้อนี้ เปิดแบงค์ให้พี่น้องไปพัฒนาต่อพร้อมนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนครับ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ